หน้าต่างบ้านชอบมีนกมาทำรัง หน้าต่างฝั่งนู้นก็ หลายรอบแล้ว นกกระจิบบ้างนกกระจอกบ้างทำรัง แรกๆก็ แกล้งมันพอมันมาทำรังก็เอา ฟางหญ้ามันออกมันจะได้ไม่มาไข่เพราะว่าจะได้ไม่รกที่ไหนได้มันก็ไข่มันก็หาไข่จนได้ มารอบนี้ฝั่งนี้ มาอีกแล้วครับไข่เลย2ใบ มา มันคงเห็นว่าหน้าต่างบ้านแบบว่ามีต้นไม้อะมันก็เลยรู้สึกว่าร่มรื่นหรือเปล่ามันก็เลย มาไข่ งวดนี้ เป็นนก เขาชวาครับ เมื่อกี้แม่มันเพิ่งออกไปหากินนี่เอาข้าวมาวางไว้ให้ไม่รู้มันกินปะ คนเดินผ่านไปผ่านมามันก็ไม่หลบ